สวัสดีค่ะ Donut Channel นะคะ วันนี้โดนัทจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ เรื่องของรองเท้าบัลเล่ต์กันนะคะ โดยเฉพาะที่เรียกว่ารองเท้า Pointe Shoe ซึ่งเป็นความฝันของเด็กๆหลายๆคนที่อยากจะ on pointe ได้ การ์ตูนบางเรื่องถือเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆอยากเรียนบัลเล่ต์เช่นบาร์บี้นั่นเองนะคะ เพราะมันดูสวยสง่าโดนัทก็เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับรองเท้าบัลเล่ต์นะคะ ที่เห็นกันทั่วไปก็จะมี สอง แบบด้วยกัน ก็คือ soft shoe แล้วก็ pointe shoe นะคะ แบบ soft shoe เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าบัลเล่ต์พื้นฐานสำหรับการเรียนบัลเล่ต์เลยนะคะ เมื่อได้รับการฝึกฝนในท่าเต้นแล้วก็เทคนิคต่างๆเนี่ยจนกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆแข็งแรงมากพอ โดยเฉพาะข้อเท้า จึงเปลี่ยนไปเป็นแบบ pointe shoe คือรองเท้าที่มีไว้สำหรับขึ้นปลายเท้าโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งส่วนหัวของรองเท้านะคะ ก็ทำมาจากผ้าหรือกระดาษแข็งหลายๆชั้น เป็นหัวตัดแล้วเชื่อมด้วยกาว ซึ่งทำให้รองเท้ามีความคงทนต่อการขึ้นไปยืนบนปลายเท้าได้ คุณครูหรือผู้เชี่ยวชาญบางท่านเชื่อว่าเด็กอายุ เก้าถึงสิบ ปี ก็สามารถเริ่มใส่ Pointe Shoe ได้แล้ว แต่บางท่านก็ไม่สนใจเรื่องตัวเลขนะคะ แต่จะดูที่ความสามารถของเด็กเป็นหลักค่ะ ยังไงก็ตามการเจริญเติบโตของกระดูกเท้าในผู้หญิง จะเจริญเติบโตเต็มที่เมื่ออายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี ดังนั้นจึงเป็นช่วงอายุที่เห็นว่าเหมาะสมต่อการเริ่มขึ้น pointe ได้ ถ้าหากเร่งให้เด็กขึ้น pointe เร็ว ทั้งที่ร่างกายยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ จะสร้างความบาดเจ็บได้ค่ะ ส่วนตัวโดนัทเองนะคะ ครูเปี้ยก็เริ่มให้ใส่ pointe ได้ หนึ่ง ปีแล้วในคลาส Interfile นะ ซึ่งโดนัทเรียนควบคู่ไปกับเกรดหกเลย สำหรับคนไหนที่ได้ Pointe Shoe มาครั้งแรกจะต้องทำยังไงบ้าง คลิปนี้โดนัทจะมาแนะนำวิธีการเย็บรองเท้า Pointe Shoe ว่ามีขั้นตอนและอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือ pointe คู่เก่าของโดนัทเองนะ เยินมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราเอาตัวกันลื่นเนี่ยมาวัดกับตรงที่เป็นหัวตัดของ Pointe Shoe ก่อน แบบนี้ ตรงนี้ใครจะตัดออกหรือไม่ตัดออกก็ได้นะคะ ที่มันยื่นออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็ ใส่กาวเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บกันแล้วนะคะ อันดับแรกเนี่ยให้เราเอาไฟแช็กมาลนตรง ปลายริบบิ้นก่อนนะ นิดเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วให้เราดูตรงนี้ เนื้อผ้านะคะมันก็จะมีสองชั้นนะ ให้แต่ชั้นนอกแล้วก็ข้างในนะคะ เวลาเย็บเนี่ยให้เราเย็บแต่ข้างในเท่านั้นนะ ส่วนด้ายนะคะเราก็จะใช้ ด้ายที่มันสีเดียวกับรองเท้านะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะวัดความยาวกับข้อเท้าของเราแล้วก็ตัดเลย ที่เราต้องตัดนะคะก็เพราะว่า มันยาวมากๆเลย พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลนไฟอีกรอบนึง แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เลยนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเย็บรองเท้า Pointe Shoes เพื่อนๆพอจะเอาไปทำตามกันได้ไหมคะสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาบอกเทคนิคหรือแบบทดสอบง่ายๆว่าต้องมีความพร้อมขนาดไหนถึงจะใส่ Pointe Shoes ได้ พร้อมทั้งบอกท่าวอร์มต่างๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โดนัทด้วยนะคะ บ๊ายบาย